เอาแล้วนะครับอยู่กับผม เอ็กโซซีเกมนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแคมปิ้งกับเพื่อนผมนะครับทุกคนและของที่ผมเตรียมมาก็เป็นขนมนะครับทุกคนเยอะเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ เอาแล้วนะครับทุกคนมีแขกรับเชิญด้วยนะครับทุกคนเพื่อนผมเองนะครับทุกคนแต่ว่าเขาทำช่อง YouTube นะนี่นะครับดู ในวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับทุกคนนั่นก็คือ
ก็เลยครับผมมาจากช่องชารัก จี จี ซี นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
โอเคทุกคนฝากไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับผู้ติดตามแปดคนนะครับทุกคนส่วนช่องผมก็
ของข่าวเก้าคนก็แบ่งกัน
และตากล้องของผมนั่นก็คือเขาก็ทำช่องเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่า ช่อง
แบ่งสักอย่าง
อ๋อจำได้ละ Thunder Gamer นะครับทุกคนฝากไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป กินอาหารก่อนนะครับ นี่นะครับ <coughs> กินอาหารครับ
โอ้โห
นี่นะครับตากล้องของผมนะครับคนเดิม
อร่อย
มาครับกิน
อ่ะเขาจะ
ใส่กรอกไอ้เหี้ย
เอาเอาเอา
เอ้า ไม่เกี่ยว
หักขึ้นหักขึ้น
มาครับ ลาปั๊บ คลิปนี้อาจจะมีภาษามาอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับคนดูเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนไทยพูดครับ
ผมเนี่ยเป็นคนไทยตัวจริงไม่รู้อะไรเลยเราเราเรา อยู่กันครับอะไรด้วยนะมีช่องอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
นี่ช่องนะครับ ของแกรู้ ปกติแกรู้ เออชิมแล้วใส่ลูกเดี๋ยวแม่งูสามส่วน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 
ยังไม่กินจะเอาสามส่วนเดี๋ยว
เอาส่วน
สามส่วนก็มี
มา สามส่วนไอ้บุตร
บริยา
สองโตเล็ก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันใน MiniGame
เกมแรกก็จะเป็นเกมพับเครื่องบินกระดาษแล้วปา ส่วนเกมที่สองจะเป็นเกมหาอุปกรณ์ทำเรือ สุดท้ายคือเกมมวยปั้ม เกมที่หนึ่งใครปาเครื่องบินกระดาษได้ไกลที่สุดคนนั้นได้สองคะแนน
นะครับใครเริ่มก่อน
พร้อมกัน มาเอ็มมาเอ็มมาเอ็มเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ โชว์ลูกโชว์ลูก ต่อนะ
กินเลยกินเลย
ใครไปต่อดิใครไปต่อ ใครไปต่อดิ
ได้เลย อุ้ยเฮ้ยอีกดอกอีกดอกอีกดอก
ไม่รู้ ท่าไหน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 ไม่รู้
อย่า เยี่ยม มา บอกแล้วไกลที่สุดนะครับทุกคนดูคนดู
ปาไหมอ่ะไม่ปวดฉี่ว่ะ
ไกลที่สุดนะอันนี้นะครับทุกคน
เอ้ยมีใหญ่มีอย่างนะ
ว้าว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 
รักกับแม่
ป่าเลยนะ
ไปอยู่ในป่า
เข้าป่าเลยนะครับคนดู
มาแล้วโอ้ยกลับ
มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทุกคนเครื่องบินผม
อีกรอบนึงได้ไหม
ถามว่าตรงเรา อัปปัว
เอ้ยลูกป่าเอ้ยชาบ้าวะเอ้ยลูกป่า เอ้ยเอ้ย
โอ้ผมข้ามได้นะครับคนดูนี่ครับของผม
ไอ้จิ๊ก
นี่ของเพื่อนผมนะครับทุกคน ข้ามได้ไม่ตกรอบครับทุกคน
เกมที่สองหาอะไรก็ได้มาทำเรือแข่งกัน
มา มาหนึ่งสองสาม ใครคนแรกวะ
ผมผมนำเลย
มือถือเอ้ยไม่ใช่เลยมือผมเปียกเลยคนดู เว้ยเฮีย ไหนวะ ไหนของกูวะ ของกูอยู่ไหนวะ ใครถึงใครถึงใครถึงก่อน ใครถึงขึ้นใจ เอ๊ะ
เกมสุดท้ายคือเกมมวยปล้ำ ใครออกเขตคนนั้นแพ้
นี่นะครับกลุ่มผมนะครับทุกคน ส่วนฝั่งเขานี่เฮียตัวสืบ ตัวสืบ โอเคมานะครับเกมมวยปั้มนะครับทุกคนเกมแรกไป ดูกัน ผู้ชนะมวยปั้มเมื่อกี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ
สามคน
สามคนนี้นะครับ
สาม
คนนี้นะครับ
แต่ยังไงแต่ยังสองคนนี้ยังไงก็แพ้นะคะเพราะคะแนนต่ำที่สุด คะแนนต่ำที่สุดนะครับทุกคน
คนที่ต้องกินมะนาวนะครับ ในวันนี้ก็คือคนนี้สลันนะครับแล้วก็รุตฟีนะครับทุกคน
นี่ครับมะนาวมะนาวมะนาวตรงนี้
โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแกะมะนาวนะครับแป๊บนึงครับ
ใช้ปูมันนี่พี่พ่อใหญ่ แล้วแม่หนูada ada lagi.
มีดไม่มีนะครับคุณดูใช้นี้นะครับ
เกียบตะเกียบมันได้ตะเกียบพี่
ไม้
ตะเกียบพี่
ไม้ นี่แกะแป๊บนึงนะครับทุกคนหนึ่งลูกก็พอแล้วเนี่ย
เอ้ยมันยาจี
เออเถอะ
Ini ku tak kena buat ni. Kau ni dah.
นี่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 
Dia kau ni kau ni
นี่นี่นี่
Kau ni ni.
ไปไป
Lebih apa? Asal, asal. Kau kira tak?
Oh, aku hmm, tengok aku.
สุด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 
Aduh.
Ni ha.
อืมไปไปแล้วบี
Come do, come do.
สุดท้าย
Wah, แขกรับเชิญนะ
ใช่
Enggak ah.
Jak manis ting. Tak asal kabuk.
Tak cakap ni. Betul lah, tadi tadi. Lalu. Asa asa wa kau apa ha?
ใช่
Makan kena makan lagi. Nak makan apa?
Makan dah senang.
Makan nak aku makan apa? Kau tanya.
Lupa yang ke pak mo ke ha. Apa yang tak ke? Lah kan kulung ah.
Bilong. Ba, ba, gigi gigi.
โอเคพอนะครับคนดูโอ้
Oh. Oh.
ย
Siapa?
โอเคนะไปพอครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปไปเพียงเท่านี้นะครับ
Minta rumah.
ทุกคนเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
Karaoke okey เลยอ่ะ เอ๊ะ
ไปบูม